ไมค์ พิรัชต์ มิ้นต์ ชาลิดา ร่วมงานกาล่าดินเนอร์สุดยิ่งใหญ่ นักร้องนักแสดงหนุ่ม ไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล พร้อมด้วยนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย มิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงศ์ร่วมงานกาล่าดินเนอร์สุดอลังการ A Night of Stellar HONORS AESLA Award 2024 ที่จัดขึ้นโดยบริษัท AESLA เอสลาจำกัดภายใต้การบริหารของคุณวรุษสุทธินันท์ประธานกรรมการบริหารซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ด้านความงามและเวชสำอางชั้นนำระดับโลกมาตรฐาน USFDA และ Gold Standard จัดขึ้นณโรงแรมคาเปลล่าแบงคอกโฮเทลเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 โดยมีวัตถุประเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแพทย์ชั้นแนวหน้าของประเทศไทย ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมและขับเคลื่อนวงการแพทย์ด้านความงามในประเทศ ทั้งนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากแขกกิตติมศักดิ์ มะนาวสอนสิงห์มณีวัน จินนี่ เอมสิกาโชติวิจิตร นายแพทย์ณัฐพัฒน์ มีนชัยนันท์ ใบปอยิ่งรักพัวถาวรสกุล พรหมปาลเดชพงศ์พร้อมด้วยนักร้องเสียงดี บีพีรพัฒน์เถนว่อง รวมถึงคณะแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิอาทิ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์นิวัฒน์พลนิกร นายแพทย์วิชัยหงจารุ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชา ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมาริสาพงษ์พฤทธิพันธ์ นายแพทย์สมิทธอารยสกุล โดยมี จูนสาวิตรีโรจนพฤกษ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงาน AESLA เกิดจากการผสมผสานระหว่างคำว่า AESTHETICS และ เลเซอร์ การปรับภาพลักษณ์แบรนด์ครั้งนี้สะท้อนวิสัยทัศน์และทิศทางเชิงกลยุทธ์ของเรา เพื่อเป็นหมุดหมายในการขยายและเสริมสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า พันธมิตร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลและระบบนิเวศเครือข่ายของเรา AESLA บริษัทเอสลาจำกัด ในนามตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ไซโนเชอร์อย่างเป็นทางการของประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับ The Signature Clinic และนายแพทย์ภูริวัฒน์อริยกุศลสุทธิที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Cynosure Signature Partnership กับแบรนด์ Cynosure ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ รายชื่อเครื่องจากแบรนด์ Cynosure ที่มีให้บริการที่ The Signature Clinic ขอขอบพระคุณแพทย์ทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน A Night of Stellar HONORS AESLA Award 2024 ณ โรงแรม คาเปลล่าแบงคอกโฮเทล วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 และร่วมเติมเต็มบรรยากาศให้อบอุ่นและสนุกสนานครึกครื้นเหมือนเช่นเคยในทุกๆ ครั้ง นอกจากนั้นยังขอแสดงความขอบคุณถึงความทุ่มเทแรงกายแรงใจสำหรับบทบาทสำคัญในการร่วมพัฒนานวัตกรรมและขับเคลื่อนวงการแพทย์ด้านความงามในประเทศไทยมาโดยตลอดหวังว่า AESLA จะได้มีส่วนกับเป้าหมายและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทุกท่านแบบนี้ต่อไปในอีกหลายปีต่อจากนี้ Thank you to all the doctors for honoring us with your presence at this event, helping to create a warm and enjoyable atmosphere, just like every time before.